โฮม ThaiSpy สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตข่าวสารวงการนักล่าสมบัตินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฤดูฝนแล้วก็ปีนี้ น้ำเยอะเหลือเกินให้ นักล่าสมบัติกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ที่เขา เน้นงานน้ำนะครับ ก็ต้องหยุดเดินไปนะครับ งานน้ำก็คือว่าเราไปเดินหาสมบัตินะครับ ตามแม่น้ำลำคลองที่แห้งในหน้าร้อนหรือช่วงน้ำน้อยนะครับ น้ำเยอะก็เดินไม่ได้ใช่ไหมครับ หลายๆท่านจะชอบเดินแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะว่างานน้ำเนี่ยมันจะมีของพัดมาในช่วงน้ำหลากนะครับ ของต่างๆเนี่ยพอพอน้ำแห้งเราก็ไปเดินก็เจอใหม่ พออีกปีนึงเราก็ไปเดินมันก็เราก็ยังเจอตลอดนะครับ ไม่เหมือนกับงานบกนะครับ งานบกเนี่ยพอเราเจอแล้วปึ้มขึ้นมา หมายตรงนั้นก็ไม่น่าเดินแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามีคนเดินไปแล้ว ถึงแม้ว่ามูลค่าอาจจะอาจจะน้อยกว่าเป็นส่วนมากนะครับ ในงานน้ำแต่ว่ามันหาได้ตลอดนะครับเขาก็แล้วก็อีกอย่างมันไม่ร้อนด้วยครับ ว่าเราเดินในน้ำอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นในช่วงฤดูร้อนฤดูหรือหน้าแล้งนะครับ ก็ในวงการของเราก็จะคึกคักกันเป็นพิเศษนะครับ มาที่อัปเดตค่ายต่างๆกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันทั่วโลกเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมี สอง ปัญหาหลักๆ ก็คือปัญหาเศรษฐกิจนะครับ มาจากสงคราม มาจากเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็ปัญหาขาดแคลนไมโครชิปนะครับ มาเริ่มกันที่ค่ายแรกนะครับ ค่ายตุรเคียหรือตุรกีนะครับ Nokta makro นะครับ ซึ่งต้องเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าตุรกีนะครับเป็นประเทศที่ประสบปัญหาเงินเฟ้ออย่างหนักเลยนะครับ ตอนนี้เงินเฟ้อในเดือนตุลานะครับขึ้นไปประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อคือเรามีเงินเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ามันซื้อของได้น้อยลงนะครับ ค่าของเงินเนี่ยมันลดลงนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อของเท่าเดิมนะครับ เราต้องจ่ายเงินเยอะขึ้นนะครับ แล้วยิ่งเป็นสินค้านำเข้าเนี่ยจะกระทบเยอะเลยนะครับ ตุรกีก็มีการนำเข้าชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาผลิตเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ ก็ทำให้ได้รับผลกระทบ ผมคิดว่าค่อนข้างหนักเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาอัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกระจุยเลยนะฮะ ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับต้องการเงินสดเข้ามาหมุนเพิ่มสภาพคล่องให้ให้บริษัทเขานะครับ เมื่อนกตาลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นนะครับของเลเจนด์ขนาดนี้ใครกระทบครับ ก็มาที่ค่ายต่อไปครับ ค่าย Minelab นะครับ ค่าย Minelab เนี่ยเขาก็จะมี Equinox นะครับ หกร้อย กับ แปดร้อย นะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งคู่รักคู่แค้นของ Legend นะครับ เขาออกมาแข่งกันนะครับ สอง อันนี้ ในครั้งแรกนะครับที่ Minelab อาเซียนนะครับ เขามาประชุมที่ไทยนะครับที่เชียงใหม่ เขาบอกว่าเขาไม่กลัวฮะ ไม่กลัวนกตาเลยครับ Legend นี่ไม่ได้อยู่ในสายตาฮะ นอกจากไม่กลัวแล้วนะครับ ยังปรับราคาขึ้นนะครับ Equinox แปดร้อย นะครับ จาก สามหมื่นห้าพัน นะครับ ขึ้นไป สามหมื่นแปดพัน นะฮะเขาปรับราคาขึ้นนะครับ โอ้โห ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับ มั่นใจมากฮะ Equinox หกร้อย ก็ปรับราคาขึ้นเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นไม่ถึง สอง เดือนนะครับ ไปผมไปประชุมที่มาเลเซียนะครับ ไปประชุมที่ Minelab อาเซียนนะครับ เขาอยู่ที่มาเลเซีย จากที่บอกไม่อยู่ในสายตาครับ ตอนนี้บอกว่ากระทบเยอะเลยฮะผ่านไปไม่ถึง สอง เดือน เพราะว่า Legend ก็ปรับเครื่องนิ่งแล้วนะครับ ก็ยอดของ Minelab นะครับเขาก็ตกลงเยอะนะฮะ อย่างเช่นในอเมริกานะครับ ร้าน Carico ซึ่งเป็นร้านเครื่องตรวจจับโลหะที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับบิ๊กบึ้มเลยนะครับเขาก็แบ่งออเดอร์ไปซื้อ Nokta Makro ไปซื้อ Legend นะครับ หรือที่อังกฤษนะครับก็จะเป็นร้านที่ชื่อ Joe Allen นะครับ อันนี้เขาก็ หันไปซื้อ Legend มานะครับ นอกจากนี้นะครับอย่างในตลาดของเอเชียนะครับ ตลาดจีนซึ่ง เป็นตลาดใหญ่ของ Minelab นะครับ ก็ยอดตกเหมือนกันเนื่องจากประเทศจีนนะครับเขามีการปรับแก้กฎหมายนะครับ เกี่ยวกับของที่ขุดขึ้นมาได้นะครับ แต่เครื่องตรวจจับโลหะที่จีนก็ยังไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพียงแต่ว่าเขาปรับแก้เรื่องของที่ขุดขึ้นมาได้นะครับ อาจจะต้อง เข้มงวดขึ้นนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้ยอดในจีนก็ตกลงเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ Minelab ด้วยเหตุนี้นะครับ จากที่ปรับราคาขึ้นไป สามหมื่นแปดพัน นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ถูกกว่าตอนที่ Legend จะออกมาอีกนะฮะเขาก็สู้เต็มที่เหมือนกัน แต่ถามว่าเออ Legend หรือว่า Nox ดีครับ คุณโฮมจะซื้อตัวไหนดี ผมก็จะตอบแบบนี้ครับว่ามันแล้วแต่คนชอบนะครับ อย่าง Equinox เนี่ยเขาออกมา สาม ปีแล้วใช่ไหมฮะ การใช้งานมีคนใช้เยอะ แล้วก็เสียงมันก็เข้าหูนะครับ ภาษาชาวบ้านก็คือเขาใช้เครื่องกันจนชำนาญนะครับ ส่วน Legend เนี่ยเขาผลิตออกมาเพื่อจะตี Nox เลยนะครับ เพื่อจะล้มเจ้าตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักล่าสมบัตินะครับ ร้องขอสิ่งใดมานะครับเขาวิศวกรเขาก็ยัดเข้าไปในเครื่องนะครับทำให้ Legend เนี่ยมีฟังก์ชัน ออปชันต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ และเขาก็ยังโจมตีจุดอ่อนของ Equinox นะครับ Equinox เนี่ยมีแผลครับ มีแผลที่ว่า น้ำมันเข้าง่ายนะครับ ถ้า ถ้าใครที่ใช้ Nox อยู่ก็จะรู้นะครับว่า จะไม่กล้าลงน้ำกันเลย ยกเว้นคนที่ยังประกันเหลือนะครับ แต่ถ้าหมดประกันแล้วเนี่ยไม่มีใครเอาลงน้ำหรือว่าแม้กระทั่งตากฝนถ้าฝนตกเนี่ยต้องรีบวิ่งเข้าบ้านเลยนะฮะเขาบอกว่า Legend ของเขาเนี่ยใช้ Housing ใช้ body ของ Simplex Simplex เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ สอง ปีแล้ว แล้วได้รับการยอมรับว่า body แข็งแรงไม่มีปัญหาน้ำเข้านะครับ มันเป็นเครื่องที่ลงน้ำได้เหมือนกันนะครับ เขาก็เลยเอาจุดขายตรงเนี้ยเอา body ตรงเนี้ย มาทำที่ Legend ด้วยนะครับ เขาก็โจมตีว่า เฮ้ย ของฉันน้ำไม่เข้า ของฉันแข็งแรง แล้วก็ออปชั่นเยอะลดเยอะแจกแถมของแถมกระจุยเลยนะครับ ตอนนี้ของแถมเนี่ยอย่าง Legend Pro นะครับ ของแถมมีทั้งชี้เป้ากระเป๋ามีดต่างๆ มูลค่าประมาณ แปดพัน บาทนะครับ ถ้าเป็น Legend ตัวธรรมดาก็ ดับเบิลยู เอช พี ก็ประมาณได้ตัวชี้เป้านะครับ ของแถมประมาณ สี่ถึงห้าพัน เหมือนกันนะครับตัวนี้ผมก็ถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้นะครับ ทั้ง Minelab ทั้ง Quest ครับส่ายหน้าอย่างเดียวโอ้โหนี่บ้ามากๆเลยนะฮะแต่ Equinox นะครับเราก็เชื่อขนมกินได้เลยว่ามันดีอยู่แล้วระบบมันดีมันนิ่งนะครับเขาก็เลยอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเขาลดราคาลงมาเยอะเลยนะครับลดราคาลงมาสู้แล้วที่ระดับราคาเดิมนะครับเดี๋ยวเขาจะออกรุ่นใหม่มาแทนนะครับก็คือ Equinox เจ็ดร้อย กับ Equinox เก้าร้อย นะครับเพื่อนๆฟังดีๆนะครับประมาณต้นปีหน้าเขาจะออกมานะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับอยู่ในกลุ่มของที่เขาใช้ Nox กันอยู่จนชำนาญเป็นมืออาชีพอยากจะไปจอยกับเขานะครับ ก็ใช้ Nox ครับเราก็ซื้อ Nox ได้เลยฮะไม่มีปัญหามันมันมันดีนะครับมันไม่ใช่ไม่ดี หรือแต่ถ้าใครมือใหม่เนี่ยแล้วแต่ท่านชอบเลยครับเอาความคุ้มค่าเอาความชัวร์ แล้วแต่ท่านนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเสียงเข้าหูนะครับบางคนใช้มานานกับรุ่นนี้ครับพอเปลี่ยนไปรุ่นอื่นเนี่ย ไปไม่เป็นเลยนะฮะเขาก็จะใช้แต่รุ่นเดิมๆกันนะครับดังนั้นถ้าผมบอกว่า Legend ดีกว่าคนใช้ Nox ก็จะบ่นผมว่าเอ้ยคุณโฮมรู้ได้ยังไงผมใช้ตัวนี้ได้ของตั้งเยอะอย่างเงี้ยครับถ้าบอก Nox ดีกว่าเขาบอกอีกคนก็จะที่ใช้ Legend ก็จะบ่นผมนะครับดังนั้นผมคิดว่าแล้วแต่คนชอบนะครับตามความเห็นผมก็มันคือมันพอๆกันนะครับอ่า แล้วก็มาในเรื่องของการขาดแคลนไมโครชิปนะครับรุ่นแรกที่ กระทบจังๆเลยนะครับแล้วก็ไปไม่เป็นเลยนะครับก็คือทาซาชินะครับตอนนี้หยุดผลิตมาหลายเดือนนะครับเนื่องจากไม่มีไมโครชิปนะครับไมโครชิปคืออะไรไมโครชิปคือ หน่วยประมวลผลนะครับเหมือนสมองที่สั่งการสมองของเครื่องตรวจจับโลหะนะครับเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญนะครับแล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูงในการผลิตนะครับ ดังนั้นทำไมมันถึงขาดแคลนเพราะว่าเขา แบ่งไปทำรถไฟฟ้านะครับรถ อี วี นะครับอีกรุ่นหนึ่งครับที่โดนปัญหานี้เหมือนกันก็คือรุ่นยอดนิยมขวัญใจมหาชนของเรานะครับ Q สามสิบ ครับโดนกับเขาเหมือนกันครับณตอนนี้นะครับเดือนตุลาคมเนี่ย Quest ไม่สามารถผลิต Q สามสิบ ได้อีกต่อไปนะครับเป็นศูนย์นะครับล็อตสุดท้ายที่เขาผลิตได้นะครับถูกส่งมาที่ร้าน ThaiSpy นะครับก็ไปขอร้องเขานะครับว่าช่วยหน่อยครับขอ Q สามสิบ อีกสักล็อตใหญ่ๆล็อตหนึ่งได้ไหมนะครับซึ่งเจ้าชิปตัวนี้มันอยู่ใน Q หกสิบ ด้วยนะครับเขาก็ไปถอดจาก Q หกสิบ มาทำ Q สามสิบ ให้เรานะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ได้อีกหลายเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาชิปนะครับ จากช่วงที่ขาดแคลนหนักๆเนี่ยชิปตัวนี้ราคาแพงกว่าเดิม ยี่สิบ เท่านะครับก็คือมันแพงกว่าค่าเครื่องด้วยซ้ำนะครับมีเงินซื้อได้ไหมไม่ได้ต้องต่อคิวนะครับตามที่บริษัทชิปเขาแจ้งมาว่าจะผลิตให้ได้เนี่ยก็อีกประมาณหกเดือนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากพอถึงหกเดือนแล้วเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่านะครับดังนั้นปัญหาชิปก็ยังยังแก้ไขกันไม่ได้นะครับถามว่าเออแล้ว Q สามสิบ เขาจะมีรุ่นใหม่ออกมาไหมนะครับ เป็น อะไรมาทดแทนซึ่งตอนนี้เขาก็พัฒนาอยู่นะครับเป็น ระบบไหลความถี่เหมือนกันนะครับ เขาเคยส่ง demo มาให้ทีม ThaiSpy ทดสอบนะครับ แต่ว่าผมให้ไม่ผ่านกลับไปนะครับ แล้วเขาก็เอาไปทำเพิ่มนะครับ ก็ได้ข่าวว่าดีขึ้นมากๆแล้วครับกำลังส่งให้ tester ในต่างประเทศในทางยุโรปแอฟริกา test อยู่นะครับ แต่ราคาก็ผมคิดว่าก็คงจะแพงกว่าตัว Q สามสิบ นะครับ น่าจะอยู่ระหว่าง Q สามสิบ กับ Q หกสิบ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกโอ้งั้นต้องจ่ายเพิ่มนะสิ ก็มีอีกตัวนึงครับที่น่าสนใจก็คือตัว เอ็กซ์ สิบ นะครับ เอ็กซ์ สิบ ที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยดีมากๆเลยครับ มันเป็นรุ่นผสมระหว่าง เอ็กซ์ ห้า กับ Q สามสิบ นะครับ ก็คือลึกเหมือน เอ็กซ์ ห้า แต่ว่าลงน้ำได้เหมือน Q สามสิบ นะครับ แต่ว่าล็อตแรกเนี่ยดันมีปัญหาว่าเอ๊ะมันไม่ทนน้ำเหมือน Q สามสิบ นะครับ มันมีน้ำเข้าบ้างนะครับในบางเคส แต่ว่าล็อตหลังๆเนี่ยเขาแก้มาแล้วครับ เขาเปลี่ยน body ใหม่หมดเลย กันน้ำได้ดีขึ้นมากๆครับ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ สิบ เนี่ยก็เริ่มมาแล้วครับ ตอนใครอยากได้เครื่องดีราคาประหยัดลงน้ำได้นะครับ เอ็กซ์ สิบ นะครับ ดูไว้บ้างนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยฮะ และที่สำคัญนะครับ แนวโน้มของของนำเข้านะครับ พวกนี้เป็นสินค้านำเข้านะครับ มีแนวโน้มจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อนะครับ เมื่อต้นปีเนี่ยบาทหนึ่งเอ่อหนึ่งเหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ประมาณ สามสิบสาม ตอนนี้ผ่านมาไม่กี่เดือนก็ซัดไป สามสิบแปด แล้วนะครับ ก็ต้นทุนขึ้นมาเยอะนะครับ ทุกอย่างปรับขึ้นหมดเลยทั่วประเทศเอ่อทั่วโลกมีปัญหาเงินเฟ้อนะครับ เราถือว่าเครื่องตรวจจับโลหะนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาเดินเป็นงานอดิเรก แต่ในไทยเนี่ยมันถือเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะครับ เราซื้อมานะครับดูแลดีๆ ห้า ปี สิบ ปีก็อยู่ได้นะครับ ดังนั้นใครจะซื้อรีบซื้อนะครับ Nox มีโปรโมชั่นลดลงมานะครับ Legend ลดแหลกแจกแถมเหมือนกันนะครับ Q สามสิบ ไม่ทันแล้วครับ ขึ้นราคาไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวผมบอกแล้วครับว่าใครจะซื้อรีบซื้อครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่น่าซื้อที่สุดนะครับ เป็น low season เป็นที่ค่ายต่างๆเขาอัดโปรโมชั่นมาสู้กันนะครับ ดูกันที่รุ่นใหม่ๆนะครับ นอกจาก Equinox เจ็ดร้อย Equinox เก้าร้อย นะครับ นอกจากนี้ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ เรียกว่ารุ่น Multi-Core นะครับ เป็นระบบ Multi ไอ คิว แล้วเติมคำว่า Plus เข้าไปนะครับ ก็เป็น Multi ไอ คิว หลายความถี่นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะเติมอะไรเข้ามานะครับ แต่ที่แน่ๆก็มีตัวระบบแยกโลหะนะครับ เป็นแกน สอง มิติเหมือน ซี ที เอ็กซ์ สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ เข้ามาด้วยนะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยเขายังปิดเป็นความลับอยู่ ระดับราคาก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น นะครับ ค่ายหนึ่งนะครับของอเมริกาค่าย Garrett นะครับเขาก็จะมี Axiom นะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องคาบคาบเวลานะครับ เจ้า Axiom น่าจะหลักแสนนะครับ ซึ่ง สอง รุ่นนี้ทั้ง Multicore ทั้งของ Garrett เนี่ยครับ ก็ไม่น่าจะได้รับความนิยมในบ้านเราอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันบ้านเราเนี่ยเขาจะเล่นกันที่รุ่นประมาณ หมื่น ถึง สามสี่หมื่น นะครับ ระดับนี้นะครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ก็มีคำถามว่า เอ้ยคุณโฮมผมจะรอเครื่องรุ่นใหม่ของ Quake หรือรอของ Minelab ดีไหมครับ ไอตัว Nox เจ็ดร้อย กับ เก้าร้อย จะบอกจากประสบการณ์ผมนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องรอฮะ ไม่ต้องรอนานแน่ๆครับ อย่างต่ำเนี่ยครึ่งปี เพราะว่ากว่าจะเขาจะออกนะครับ มีแน่ๆสามเดือนแล้วพอออกมาแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาล็อตแรกๆเนี่ยมักจะยังปรับจูนไม่นิ่ง ยังมีปัญหานั่นนู่นนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Q สามสิบ นะครับ ตอนออกมาใหม่ๆนะก็ปรับแก้กันนะครับ ประมาณ ห้าหก รอบเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกนดึงไม่ออกบ้าง ลำโพงดับบ้างอาจจะนิ่งนะครับ ตอนนี้ก็นิ่งแล้วครับ พอนิ่งก็ไม่มีชิปผลิตนะครับ เออ ดีเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นตัว Legend นะครับ Legend เนี่ยเขาปรับระบบ เก้า รอบนะครับ อัปเดต อัปเดตเวอร์ชันเก้า รอบนะครับ กว่ากว่าจะนิ่งเหมือนตอนนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเครื่องออกมาใหม่ๆนะครับ เราเคยผ่านเรื่องพวกนี้มาแล้ว เรา เราผมแนะนำว่าพวกเราอย่าเพิ่งไปลอง อย่าเป็นหนูทดลองให้เขาครับ ให้ประเทศอื่นเขาใช้ไปก่อนนะครับ อีกสัก สาม เดือน หก เดือนนะครับ รอให้เขาใช้ไปก่อน ดูรีวิว ดู feedback จากต่างประเทศนะครับ ถ้ามันดีมันไม่มีปัญหานะครับ เขาล็อตที่สองล็อตที่สามเนี่ยเราค่อยเราค่อยเอามาใช้กันดีกว่านะครับอ่าดังนั้นผมย้ำเลยนะครับว่าใคร กำลังมองเครื่องตรวจจับโลหะอยู่ตอนนี้นะครับ จะซื้อรีบซื้อนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นราคาหรือว่าพวกโปรโมชั่นต่างๆ มันจะหมดนะครับ ข่าวอัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะติดตามช่องทางการสื่อสารนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆติดตามข่าวพวกนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะซื้อเครื่องเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเออมันมีอะไรบ้าง ตอนนี้มันเป็นอย่างไรอัปเดต เราจะได้ซื้อเครื่องได้ตรงตามความต้องการของเรานะครับ เหมาะกับงบของเราที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับจะติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า Home ThaiSpy ภาษาไทยได้เลยนะครับ Home เว้นวรรค ThaiSpy นะครับ เพจ Facebook นะครับหรือว่า ไอ จี นะครับให้พิมพ์คำว่าเครื่องตรวจจับโลหะหาทอง ThaiSpy Gadget นะครับ ถ้าอยากจะเข้าไปในชุมชน ของคนที่เขา ชื่นชอบเครื่องตรวจจับโลหะเป็นนักล่าสมบัตินะครับ เป็นกลุ่ม Facebook ไม่รู้ว่าตอนนี้ใหญ่สุดหรือยังนะครับ สมาชิกประมาณ สี่หมื่น คน ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าชมรมเครื่องตรวจจับโลหะหาทองใต้ดินใต้น้ำแห่งประเทศไทยลาวนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม Facebook นะครับ โชว์ของที่ขุดได้แลกเปลี่ยนความรู้และรีวิวผลงานต่างๆนะครับ ก็เข้าไปคุยได้นะครับ ผมแนะนำว่าคุยกับพวกที่ใช้จริงนะครับ เราจะได้ข้อมูลจริงๆมากกว่านะครับสำหรับวันนี้ผมโฮม ThaiSpy ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ